อันนี้ช่องพี่ช่องพี่ช่องพี่
บอสบ่นคิดถึงเอเจแย่เลย
ฮะ มันคิดถึงเจเจทำไม
ไม่รู้ถามบอสเด
เฮ้ ร้องด้วยร้องหน่อย โอ๊ยโอ๊ยมันโดนมันโดนเราอ่ะ
อืมก็ปล่อยแค่นั้นนะก็ทำไปเรื่อยอ่ะก็ทำไปเรื่อยอ่ะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ไปเออเตียไปเหอะเตีย
อ่ะอ่ะทำไปเรื่อยอ่ะเดี๋ยวอ่ะ
เตียไปเหอะ เจ็บเจ็บจะตายแล้วอีกนิดนึงจะตายแล้ว
อ่ะอ่ะเดี๋ยวอ่ะอ่ะเดี๋ยวอ่ะ อ่ะ
เตีย
เอ้ยมันกดอะไรไม่ได้แป๊บนึงกดค้างอีโมดอยู่
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
เดี๋ยวดิบอส
อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะเรื่อยๆอ่ะเรื่อยๆอ่ะ อ่ะก็เรียกกันตายไปข้างหนึ่งอ่ะอ่ะ
ต่อยกันต่อยกันต่อยกัน
อ่ะ
พอแล้ว
อ่ะ
ต่อยกันต่อยกัน
โอเค
ต่อยกัน
แล้วทำไมไม่เห็นต่อยพี่นิกบ้างอะ
ต่อยกันต่อยกันต่อยกัน ต่อยกันต่อยกัน
พี่พีก็โดนอุ้ม โอ้ บอสบอส
ครับ
ไม่มีอะไร
อืมคิดว่าคิดถึงที่เรียก